สวัสดีค่ะ ชื่อสิริธิดาเมธีวัชรานนท์นะคะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ShowerKing Manufacturing จำกัดค่ะ สำหรับสินค้าและบริการของ ShowerKing นะคะ เราเป็นบริษัทที่ให้บริการฉากกั้นอาบน้ำเต็มทุกรูปแบบค่ะ เรามีบริการทั้งการสำรวจหน้างาน การออกแบบ การติดตั้ง แล้วก็บริการหลังการขายค่ะ ShowerKing เราเนี่ยเป็นฉากกั้นอาบน้ำของคนไทยแห่งแรกของประเทศ ทางทีมงานของ ShowerKing เนี่ยเราก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะคิดค้นนวัตกรรมเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด เป้าหมายของเราก็คือจะเป็นที่หนึ่งทางด้านนวัตกรรมของฉากกั้นอาบน้ำค่ะ สำหรับจุดเด่นของ ShowerKing นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยทาง ShowerKing เองเนี่ยเรามีฉากกั้นอาบน้ำหลากหลายรูปแบบ เพื่อที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้กับทุกประเภทของหน้างานค่ะ อันดับที่สองนะคะ ทาง ShowerKing เองเราเน้นความปลอดภัยของลูกค้าเป็นอันดับแรก กระจกนิรภัยเทมเปอร์ได้รับมาตรฐานมอกทุกแผ่นค่ะ อีกทั้งเรามีทีมบริการหลังการขายที่พร้อมให้บริการและคำปรึกษาแก่ลูกค้าค่ะ สุดท้าย ShowerKing เราไม่หยุดที่จะพัฒนาและสรรหานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ อย่างหนึ่งที่ทางลูกค้าเองเนี่ยมีความไม่ชอบหรือว่าติดใจมากๆก็คือการที่น้ำรั่วออกจากฉากกั้นอาบน้ำ ซึ่งทาง ShowerKing เองเนี่ยเราได้คิดค้นบานพับที่จะสามารถป้องกันการรั่วของน้ำได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โครงการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศก็ให้ความไว้วางใจ ShowerKing ในการดูแลฉากกั้นอาบน้ำ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท โรงพยาบาล หรือที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียม และโครงการบ้านพักต่างๆค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงสถาปนิกและเจ้าของโครงการทุกท่านนะคะ ในการเลือกใช้ฉากกั้นอาบน้ำ สิ่งแรกเลยก็คือความปลอดภัยของลูกบ้านเป็นหลักค่ะ การที่เลือกใช้กระจกนิรภัยเทมเปอร์เนี่ยจะแนะนำให้เลือกใช้กับเจ้าที่มีมาตรฐานมอกเท่านั้นนะคะ รวมถึงอุปกรณ์บานเปลือยและบานมีเฟรมทุกชนิดนะคะ อีกทั้งยังต้องดูเรื่องทีมงานในการติดตั้งที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญในการติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจฉากกั้นอาบน้ำ ShowerKing เพิ่มเติม สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม ShowerKing คาสเคตบางนากิโลเมตรห้าค่ะ หรือบนแพลตฟอร์ม wazzadu ดอท คอม ค่ะ